ESG Symposium ปีนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น ก็ได้เห็นถึงความตื่นตัวของทุกๆ ภาคส่วน
ประทับใจมากนะครับที่บริษัทใหญ่ๆ รวมพลังในการที่จะจัดงานให้ประชาชนเนี่ยตระหนักแล้วก็เข้าใจ
คนที่มาพูดเป็นวิทยากรผู้ที่มีประสบการณ์ มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะจากหลายประเทศ
ผมรู้สึก impress มากสระบุรี Sandbox ครับผมสำคัญทุกอย่างต้องลดคาร์บอน อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่อนาคตให้สังคมสามารถเอามาใช้ต่อได้
เรื่องหนึ่งที่ประทับใจคือทางด้านเมืองจีน รัฐบาลเขาบังคับและทำจริง และคนในเมืองร่วมมือทำให้ลดคาร์บอนได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัวอย่างนะว่าถ้าประชาชนทุกคนมาร่วมกันเนี่ยผมว่าคนละไม้คนละมือเนี่ยทำให้คาร์บอนลดลงได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของขยะในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเศษอาหาร กทมถ้ามารับเนี่ยเราก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก เกษตรกรก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ การแยกขยะตอนนี้เราสามารถแยกและลดขยะได้วันละ ห้าร้อย ตัน ก็เทียบเท่ากับแสนคาร์บอนตันต่อปีเลย
บริษัทของผมเนี่ยผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็น plastic part ตอนนี้เราเริ่มมีการพัฒนาร่วมกับ SCG ในการนำซากของข้าวโพดของอ้อยต่างๆ มา adapt เข้ากับตัวเม็ดพลาสติกเพื่อจะทำให้เป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ง่าย
บริษัทคาโอเองเนี่ยเราเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักก็คือทำยังไงถึงจะเป็นผู้ผลิตที่มีคาร์บอนต่ำเราเองก็รณรงค์ในเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียน ในการลดก๊าซเรือนกระจกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราปรับตัวไปเป็นธุรกิจสีเขียวมากขึ้น ปลูกป่าเพื่อดูดซับคาร์บอน ก็มีการศึกษาเรื่องของการทำระบบกักเก็บคาร์บอน หรือนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ประโยชน์ แล้วก็วาง roadmap เพื่อไปถึงตัว Net Zero ครับ
เราทำเรื่องของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเป็นพืชพลังงาน ช่วยลดการใช้ fossil fuel แล้วก็การนำเศษอาหารมาผลิตไบโอแก๊สซึ่งมาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้
We can using the personal portable water. We can using the public transportation.
Starting from minimize organic waste, trying to minimize use plastic.
One of the favorite quotes that I remember from the speech is that you will die of old age, I will die of climate change. So the thing is, you need to start now, especially young generation. You have power, especially your voice, to spread not only in your region, but the whole world.
การไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยไม่ใช่วาระแห่งชาติมันเป็นวาระแห่งโลกนะครับ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเร่งเปลี่ยนสู่สังคมคาร์บอนต่ำร่วมกับพวกเราทุกคน